คุณผู้ชมครับล่าสุดมีข่าวด่วนเรื่องใหญ่เข้ามาช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อเพื่อเตือนภัยพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับเนื่องจากณขณะนี้ในโลกโซเชียลจะบอกว่าแตกตื่นเลยก็ได้นะครับเมื่อมีคนเข้าไปเช็คนะในระบบเว็บไซต์ของกกต.นะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดหรือไม่เมื่อกรอกชื่อแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยไปสมัครเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองนี้พรรคการเมืองนี้นะครับแต่ดันมีชื่อไปปรากฏอยู่ลักษณะคล้ายๆกับเป็นการเอาชื่อไปยัดใส่นะครับแต่ข้อมูลเนี่ย มันเป็นความผิดพลาดในเชิงเทคนิคหรือมีคนอยู่เบื้องหลังนะครับเพื่อที่จะเอาชื่อของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปใช้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเป็นการทุจริตเป็นการฉ้อฉลหรือว่าเป็นความผิดพลาดของระบบเว็บไซต์หรือว่ารายชื่ออะไรก็ตามแต่นะครับแต่มันไม่สมควรจะเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งนะครับลองเข้าไปเช็คดูนะครับในเว็บไซต์ของกกต.ดีไม่ดีชื่อของคุณผู้ชมซึ่งอาจจะไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือไม่เคยสมัครเลยซะด้วยซ้ำไปดันไปโผล่เป็นสมาชิกของพรรคนั้นพรรคนี้นะครับมันจะเป็นรายชื่อผีเอานะฮะคุณผู้ชมครับและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับยิ่งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าประเทศไทยของเราก็กำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วความตื่นตัวทางการเมืองของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งรอบนี้ก็ไม่แพ้รอบไหนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อบอกต่อไปให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองเริ่มร้อนแรงเริ่มเข้มข้นขึ้นมาทุกขณะทุกขณะแล้วครับคุณผู้ชมครับ